ค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องเจ๊ตู่พารวยค่ะ ตอนนี้ป๊อบอายพี่น้องค่ะป๊อบอายมาจุดธูปขอโชคขอลาภกับ ตะปูค่ะพี่น้อง ตะปูอยู่บ้านโคกสง่าเด้อนี่ค่ะ ดอนตะปู ตอนนี้กะ ก็อยู่ในบริเวณอ่า เขาเจ้าเอิ้นอิหยังล่ะบริเวณการจัดการแสดงอ่า เบิ่ง เบิ่งโชว์งู กับอ่าไทบ้านเพิ่นค่ะป๊อบอายก็เลยมาจุดธูปขอโชคขอลาภพี่น้องค่ะไปไสเราก็สิบ่ลืมพี่ลืมน้องเราก็สิขอโชคขอลาภให้ มื้อนี้ป๊อบอายจุดธูป ได้เลขเก้าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เบิ่งนำข่อยไปพร้อมกัน ได้เลขเก้าอีกแล้วพี่น้อง วันก่อนที่ป๊อบอายไปจุดธูป กับ ปู่เวสสุวรรณ ป๊อบอายก็ได้เลขนี้ล่ะพี่น้อง เลขเก้าค่ะ ได้เลขเก้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลักษณะของ บริเวณโดยรอบค่ะพี่น้องค่ะ เป็นป่า แล้วที่เห็นอยู่ตรงนั้นค่ะพี่น้องค่ะหม้องขาวๆหม้องก่อสร้างน่ะ สิเป็นกรงงูค่ะพี่น้องคะตรงนี้เป็นกรงงูจงอาง เพิ่นก็สิค่อนข้างที่สิเฮ็ด safety ไว้ดีเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อแขกไปไทมาก็แวะชมได้ค่ะพี่น้องคะ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ คือว่าล่ะเนาะพี่น้องคะพิษเศรษฐกิจมาติดโควิดหม้องนี้ก็เลยเป็นหม้องที่ค่อนข้างที่สิคนบ่ค่อยหลั่งไหลมาคือแต่กี้ เดี๋ยวนี้ก็ มาก็แค่ สองสามครัวเรือนค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีมาค่ะ ยังมีมาจุดเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีคนได้โชคได้ลาภจากปู่ไป ก็ได้กลับมาแก้บนอีกพี่น้องคะ แล้วก็ป๊อบอายก็เลยทำการมาขอให้ เอฟ ซี มื้อนี้ กำลังแดงฮวนๆขึ้นพี่น้อง เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว สิเป็นโตอิหยังน้อเนาะ ว้าย มาแล้วพี่น้องคะมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว เอ้า เป็นโตอิหยังน้อเนาะ ปอเปียะ ปอเปียะ ช่างภาพก็ไปเบิ่งเด็กน้อยพี่น้องคะ ลูกเขาเจ้าพากันมาเล่น บัดนี้เพิ่นเลยเห็นเด็กน้อย อั่น ปีนกรงงูพี่น้อง ก็ย้านเกิดอุบัติเหตุ ย้านเกิดอันตราย เพิ่นก็เลยไปเอิ้นมา ตัวใดน้อ เก้าศูนย์คักคักพี่น้อง หรือเก้าเก้า เก้าหยังเบิ่งช่วยกันแหมค่ะ มันสิบ่มีแค่สองตัวติพี่น้อง อีกตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วพี่น้อง เก้าศูนย์เจ็ด <coughs> ว่ามันเก้าศูนย์เจ็ดแล้วพี่น้องค่ะ ไปบัดนี้ แยกย้ายเด้อ อย่าลืมนะคะเก้าก็เป็นสี่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดก็เป็นหนึ่งได้พี่น้องค่ะตีเอาผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็มาแชร์ประสบการณ์ในเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ ขอบารมีปู่ให้อยู่ใส่สุขใส่ตัวใดมันสิแม่นตัวใดมันสิ ดันขึ้นดันขึ้นเลยเด้อปู่